ประชาชนเห็นนะคะ ไม่ใช่ประชาชนมองไม่เห็นนะคะ
อืมคือเราไม่ไว้ใจตำรวจ
อืม
ไม่ไว้ใจค่ะ
อะไรที่ทำให้เราไม่ไว้ใจขนาดนั้นนะมันมันเป็น
ภาพตบไหลกันก็น่าจะคิดได้แล้วอะค่ะ
อืม
ไม่ต้องเยอะขนาดแบบว่าไปรับสินบนหรืออะไรอย่างนี้หรอกค่ะ แค่ตบไหลเราก็รู้สึกไม่พอใจแล้วอะค่ะ
ครับ อืมอืมอย่างกรณีแม่ของของของคุณแตงโมอะฮะที่ที่ที่อาจจะออกมาพูดอะไรใดๆตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่แม่แสดงออก
อันนั้นก็แล้วแต่แม่ค่ะ เพราะแม่แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ
อืม
ไม่อยากใช้คำนิยามกับแม่บางคนนะ
แล้วเรา อืมแล้วเราเคลื่อนไหวนี้เราได้ประสานคุณแม่เขาไหมว่าเราจะมาเคลื่อนไหวให้ลูกสาวเขาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ขออนุญาตไหมฮะ
ไม่รู้จักอะค่ะ ไม่ขออนุญาตอะค่ะ รู้จักแค่คุณแตงโมอะค่ะ
อืมคือจะไม่ขออนุญาตเขาเลยฮะ
อืม
ไม่ขอค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อเขาอะค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ญาติกันด้วยอะค่ะ
อืม
ในฐานะประชาชนเนี่ยค่ะอยากให้พูดถึงประเด็นที่เรารู้สึกว่าเราสงสัยและอยากได้ข้อเท็จจริงอยากได้ความจริงให้มันชัดเจนนะคะมีอะไรบ้าง
ประเด็นก็คือนะคะ ความจริงก็คืออยากให้ตำรวจอะค่ะ ออกมาทำงานให้ประชาชนเห็นแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะค่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าไปทำแผนกันห้าคนบนเรือค่ะ โดยไม่ได้มีผู้นักข่าวเข้าไปดูอะค่ะ ไม่รู้ว่าพูดอะไร
อืม
ไม่รู้ว่าอะไรกันบ้างอะค่ะ
อืมอืม
อันนั้นคือสิ่งที่คิดนะคะ
อืม
อืม
และอาจจะมีอีกหลาย ๆ คนที่คิดด้วยค่ะ แต่แค่ยังมาไม่ถึงแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อืม
ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ไม่แน่หรอกค่ะ โรงพักอันนี้อาจจะเต็มขึ้นมาก็ได้ค่ะ เพราะว่าประชาชนรอมายืนตรงนี้อยู่อะค่ะ
อืม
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 แล้วกิจกรรมอืม
ซึ่งเราก็ยืนยันว่าจะมาเคลื่อนไหว
ใช่
มาอีกค่ะ ถ้า
อืม